สร้าง Payment Link ง่ายๆ ให้ลูกค้าชำระเงินได้ทันที สะดวก ปลอดภัย ตรวจสอบง่าย มาดูสเต็ปง่ายๆ เริ่มใช้ Payment Link เลย วิธีสร้าง Payment Link 1. เข้าไปที่เว็บไซต์ K-Payment Gateway Merchant Portal และล็อกอินด้วย User และ Password ที่ได้รับจากธนาคารทางอีเมล 2. เลือกเมนู Payment Link และกด Create Link 3. กรอกรายละเอียดเพื่อสร้าง Payment Link 4. เมื่อสร้างสำเร็จกดปุ่ม Copy แล้วส่งลิงก์ให้ลูกค้าได้เลย วิธีการชำระเงิน ชำระเงินด้วยบัตรเครดิตและเดบิต 1. สำหรับลูกค้าเมื่อได้รับลิงก์ตรวจสอบรายละเอียดของรายการสั่งซื้อ 2. เลือกชำระเงินด้วยบัตรเครดิตเดบิต จากนั้นกรอกรายละเอียดบัตร และกด Pay Now เพียงเท่านี้ก็ทำการชำระเงินสำเร็จ ชำระเงินด้วย QR Code 1. สำหรับลูกค้าเมื่อได้รับลิงก์ตรวจสอบรายละเอียดของรายการสั่งซื้อ 2. เลือกชำระด้วยไทย QR ระบบจะแสดง QR Code เพื่อชำระเงิน จากนั้นใช้ Mobile Banking ทำการสแกน QR Code แล้วทำการชำระเงิน เพียงเท่านี้ก็ทำการชำระเงินสำเร็จ วิธีการตรวจสอบความถูกต้อง 1. เข้าตรวจสอบความถูกต้องของ Payment Link ที่ kbank.co/paymentgateway และวางลิงก์ที่ต้องการตรวจสอบ 2. เลือก I'm not robot แล้วกดปุ่มตรวจสอบ 3. ลิงก์ที่สามารถใช้งานได้จะแสดงข้อความสีเขียว และลิงก์ที่ไม่สามารถใช้งานได้จะแสดงข้อความสีแดง วิธีการยกเลิกรายการชำระเงิน 1. ล็อกอินเข้าเว็บไซต์ K-Payment Gateway Merchant Portal ระบบหลังบ้าน เพื่อจัดการร้านค้าและดูสรุปรายงานการขาย 2. คลิก Link Ref รายการที่ต้องการ Void หรือ Refund 3. คลิก Link Ref ของรายการ 4. คลิก Ref Number 5. กดปุ่ม Void หรือ Refund หากยังไม่มีการเข้าเงินให้ร้าน ปุ่มนี้จะเป็น Void หากมีการเข้าเงินให้ร้านค้าไปแล้ว ปุ่มจะเป็น Refund วิธีการดู Settlement Report 1. ล็อกอินเข้าเว็บไซต์ K-Payment Gateway Merchant Portal ระบบหลังบ้าน เพื่อจัดการร้านค้าและดูสรุปรายงานการขาย 2. เลือกเมนู Report และกดปุ่ม Create Report 3. เลือก Report Type เป็น Settlement Report ระบุช่วงเวลา 4. คลิก Export เพียงเท่านี้ก็สามารถดู report ของร้านค้าได้สำเร็จ Payment Link บริการรับชำระเงินผ่านช่องทางโซเชียล รับเงินได้ง่าย แค่แชท แชร์ จ่าย เช็คยอด ปลอดภัย สอบถามเพิ่มเติม KBIZ Contact Center 02 888 8822